เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตามปฏิทินจีน หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ฤดูหนาวในแผ่นดินจีนกำลังจะผ่านพ้นไป ชาวนาริมฝั่งแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำเหลืองกำลังรอคอยฤดูใบไม้ผลิที่จะนำมาซึ่งการเพาะปลูกในฤดูใหม่ พวกเขาไม่รู้เลยว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ท้องฟ้าจะหลั่งน้ำลงมามากกว่าที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อนในชีวิต และน้ำนั้นจะกลืนกินทุกอย่างที่พวกเขามี น้ำท่วมจีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มีผู้คนเสียชีวิตมากกว่า สามล้านเจ็ดแสนคน คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดของโลกในขณะนั้น แต่น่าแปลกใจว่าเหตุการณ์นี้แทบไม่มีใครรู้จัก วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ฤดูร้อนแห่งความตายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อค้นหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นในวันที่แม่น้ำสามสายกลืนประเทศ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เรามาทำความรู้จักกับตัวละครหลักของเรื่องนี้กันก่อน นั่นคือแม่น้ำทั้งสามที่กำหนดชะตากรรมของชาวจีนมาเป็นเวลาหลายพันปี แม่น้ำสายแรกคือแม่น้ำแยงซี หรือที่ชาวจีนเรียกว่าฉางเจียง ซึ่งแปลว่าแม่น้ำยาว เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในเอเชีย ยาวถึง หกพันสามร้อย กิโลเมตร ไหลจากที่ราบสูงทิเบต ผ่านหุบเขาลึก และที่ราบกว้าง ก่อนจะไหลลงสู่ทะเลจีนตะวันออก แม่น้ำสายที่สองคือแม่น้ำเหลือง หรือหวงเหอ เรียกว่าแม่น้ำเหลือง เพราะน้ำมีสีเหลืองจากดินตะกอนที่ถูกพัดพามาจากที่ราบสูงเหลอซี แม่น้ำสายนี้มีชื่อเสียงในเรื่องการล้นตลิ่ง มันเคยท่วมมาก่อนนับพันครั้งในประวัติศาสตร์ จนคนจีนเรียกมันว่าความโศกเศร้าของจีน แม่น้ำสายที่สามคือแม่น้ำไห่ หรือไห่เหอ สายน้ำที่เล็กที่สุดในสามสาย แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะอันตรายน้อยกว่า สามแม่น้ำนี้ไหลผ่านพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นที่สุดในโลก พวกเขาทั้งหมดพึ่งพาแม่น้ำเพื่อการเกษตร การคมนาคม และการดำรงชีวิต แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าแม่น้ำเหล่านี้อาจกลายเป็นศัตรูได้ทุกเมื่อ เพื่อควบคุมแม่น้ำ ชาวจีนสร้างคันกั้นน้ำขนาดใหญ่ยาวหลายพันกิโลเมตร ซ่อมแซมและยกระดับมันทุกปี แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ระบบป้องกันนี้จะถูกทดสอบอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เดือนมกราคมปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ฤดูหนาวในจีนกลางหนาวผิดปกติ หิมะตกหนักกว่าปกติ ยอดเขาและที่ราบสูงถูกปกคลุมด้วยหิมะหนาเป็นเมตร ชาวนาบ่นว่าฤดูหนาวปีนี้หนาวเหลือเกิน แต่ไม่มีใครคิดว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความโศกเศร้า เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงในเดือนมีนาคม อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นเร็วกว่าปกติ หิมะบนภูเขาเริ่มละลาย น้ำไหลลงมาจากยอดเขาและที่ราบกว้าง แม่น้ำทั้งสามเริ่มเพิ่มปริมาณ แต่นี่ยังเป็นเรื่องปกติในฤดูใบไม้ผลิ แต่แล้วในเดือนเมษายน สิ่งที่ไม่ปกติก็เริ่มเกิดขึ้น ฝนเริ่มตกหนัก ไม่ใช่แค่ฝนธรรมดาในฤดูใบไม้ผลิ แต่เป็นฝนที่ตกไม่หยุด วันแล้ววัน สัปดาห์แล้วสัปดาห์ ชาวนามองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความกังวล ฝนในฤดูใบไม้ผลิปกติจะตกสลับหยุด แต่ปีนี้ท้องฟ้าเทน้ำลงมาไม่หยุดหย่อน เหมือนกับว่ามีใครสักคนบนฟ้ากำลังเททะเลน้ำลงมา เจ้าหน้าที่ที่ดูแลคันกั้นน้ำเริ่มกังวล พวกเขาสังเกตเห็นว่าระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มขึ้นทุกวัน คันกั้นน้ำที่เคยสูงเหนือระดับน้ำหลายเมตร ตอนนี้น้ำเริ่มเข้าใกล้ขอบ พวกเขาเริ่มเตรียมถุงทรายและคนงานเพื่อเสริมคันกั้นน้ำ ในเดือนพฤษภาคม สถานการณ์ยิ่งแย่ลง ฝนยังคงตก แม่น้ำเริ่มท่วมพื้นที่ริมฝั่ง ชาวบ้านเริ่มอพยพออกจากบ้านริมแม่น้ำ พวกเขาหอบข้าวของติดตัวน้อยนิด เดินทางไปหาที่สูงขึ้น หวังว่าน้ำจะลดลงเร็วๆ แต่น้ำไม่ได้ลดลง มันกำลังเพิ่มขึ้น วันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นวันที่ทุกอย่างเริ่มพังทลาย ในวันนั้นพายุไซโคลนเข้าพัดถึงแผ่นดินจีน นี่ไม่ใช่พายุธรรมดา มันเป็นพายุที่ทรงพลังมาก นำฝนมากับมันหลายร้อยมิลลิเมตร น้ำจากท้องฟ้าเทลงมาไม่หยุด ที่แย่ไปกว่านั้นคือในเดือนมิถุนาและกรกฎาคม พายุไซโคลนเข้าพัดถึงจีนทั้งหมด เจ็ด ลูก ในปกติประเทศจีนจะมีพายุไซโคลนแค่สองลูกต่อปี แต่ปีนี้มีเจ็ดลูกในเวลาแค่สองเดือน น้ำจากฝนทำให้แม่น้ำทั้งสามเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็ว ในเดือนกรกฎาคม แม่น้ำแยงซีท่วมมากที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี แม่น้ำเหลืองก็ล้นตลิ่งในหลายจุด แม่น้ำไห่ไหลเต็มที่จนแทบจะล้น เจ้าหน้าที่พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเสริมคันกั้นน้ำ พวกเขาจ้างคนงานนับพันคนมาช่วยกันวางถุงทราย ยกระดับคันกั้นน้ำ แต่น้ำเพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่พวกเขาจะทำได้ ปัญหาก็คือ คันกั้นน้ำเหล่านี้ไม่ได้รับการบำรุงรักษาที่ดีพอ จีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กำลังอยู่ในช่วงวุ่นวาย รัฐบาลกลางของพรรคก๊กมินตั๋งกำลังต่อสู้กับกองทัพคอมมิวนิสต์ นายทหารท้องถิ่นต่างก็ปกครองเขตของตัวเอง ไม่มีใครให้ความสำคัญกับคันกั้นน้ำ คนงานที่รับผิดชอบซ่อมคันกั้นน้ำบางคนไม่ได้ทำงานจริง พวกเขาได้รับเงินแต่ไม่ได้ซ่อมให้ดี บางส่วนของคันกั้นน้ำมีรอยร้าว มีจุดอ่อน แต่ไม่มีใครซ่อมแซมอย่างจริงจัง และตอนนี้น้ำกำลังทดสอบจุดอ่อนเหล่านั้น วันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คันกั้นน้ำแม่น้ำเหลืองพังลง มันเริ่มจากรอยร้าวเล็กๆ น้ำเริ่มซึมผ่านคันกั้น คนงานพยายามอุดมันด้วยถุงทราย แต่น้ำมีแรงดันมากเกินไป รอยร้าวใหญ่ขึ้น น้ำไหลออกมามากขึ้น แล้วคันกั้นน้ำก็ทลาย น้ำจากแม่น้ำเหลืองพุ่งออกมาเหมือนกำแพงสูงหลายเมตร มันพัดพาทุกอย่างไปตามทาง หมู่บ้าน นา บ้านเรือน คน สัตว์ ทุกอย่างถูกกลืนไปในพริบตา ชาวบ้านที่อยู่ใกล้คันกั้นน้ำได้ยินเสียงดังกึกก้องเหมือนฟ้าผ่า แล้วก็เห็นกำแพงน้ำสูงเข้ามาหาพวกเขา พวกเขาไม่มีเวลาวิ่งหนี ไม่มีเวลาหยิบข้าวของ น้ำมาถึงเร็วเกินไป แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ในวันเดียวกัน คันกั้นน้ำของแม่น้ำแยงซีก็ทลายในหลายจุด น้ำไหลท่วมเมืองและหมู่บ้านริมฝั่ง ผู้คนต้องปีนขึ้นหลังคา ปีนขึ้นต้นไม้เพื่อหนีน้ำ แม่น้ำไห่ก็ล้นตลิ่งเช่นกัน น้ำจากแม่น้ำสามสายไหลท่วมพื้นที่กว้างใหญ่ พวกมันมาบรรจบกัน กลายเป็นทะเลน้ำกว้างใหญ่ที่มองไม่เห็นขอบฟ้า ในเวลาไม่กี่วัน พื้นที่กว้าง หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ถูกน้ำท่วม มันเท่ากับพื้นที่ของประเทศอังกฤษและครึ่งหนึ่งของสกอตแลนด์รวมกัน ผู้คนนับล้านคนติดอยู่ในทะเลน้ำ พวกเขาไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำสะอาด ไม่มีที่พักพิง บางคนอยู่บนต้นไม้เป็นเวลาหลายวัน บางคนถือไม้ลอยน้ำ บางคนยืนบนหลังคาที่เหลืออยู่ และที่แย่ที่สุดคือ น้ำไม่ได้ลดลงเลย มันอยู่นิ่งๆ กลายเป็นทะเลขนาดใหญ่ท่ามกลางแผ่นดินจีน ผู้คนที่ติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วม เริ่มตระหนักว่า นี่ไม่ใช่แค่ภัยพิบัติที่จะผ่านไปในไม่กี่วัน นี่เป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป และตอนนี้การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดเพิ่งจะเริ่มต้น เมื่อน้ำเริ่มท่วมในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ผู้คนส่วนใหญ่คิดว่ามันจะเหมือนน้ำท่วมที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน น้ำจะท่วมสองสามวัน แล้วก็ลดลง พวกเขาจะกลับบ้านทำความสะอาดเริ่มต้นใหม่ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม น้ำท่วมอยู่นิ่งๆ ไม่ไหล ไม่ลด มันกลายเป็นทะเลขนาดใหญ่ที่ปกคลุมพื้นที่นับแสนตารางกิโลเมตร พื้นที่เกษตรที่เคยเป็นแหล่งอาหารของนับล้านคน ตอนนี้อยู่ใต้น้ำลึกหลายเมตร ชาวบ้านที่ยังรอดชีวิตอยู่ เริ่มเผชิญกับปัญหาใหม่ที่ร้ายแรงกว่าน้ำท่วมเสียอีก นั่นคือความหิวโหย ข้าวที่เก็บไว้ในบ้านถูกน้ำท่วม เน่าเสียหมด นาข้าวจมอยู่ใต้น้ำ ไม่มีอาหารเหลืออยู่เลย ผู้คนที่อพยพออกมาจากบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้เอาอาหารมาด้วย เพราะน้ำมาเร็วเกินไป ในสัปดาห์แรก ผู้คนยังมีความหวัง พวกเขารอคอยให้รัฐบาลมาช่วยเหลือ รอให้มีเรือมารับพวกเขา รอให้มีอาหารมาแจก แต่ความหวังนั้นค่อยๆจางหายไป รัฐบาลของพรรคก๊กมินตั๋งในขณะนั้นอ่อนแอมาก พวกเขากำลังต่อสู้กับกองทัพคอมมิวนิสต์ในหลายพื้นที่ นายทหารท้องถิ่นก็ไม่ยอมฟังคำสั่งจากส่วนกลาง การส่งความช่วยเหลือไปยังพื้นที่น้ำท่วมเป็นเรื่องยาก บางพื้นที่ไม่มีรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเลย ผู้คนต้องพึ่งพาตัวเองทั้งหมด ในเดือนสิงหาคม สถานการณ์แย่ลงอย่างรวดเร็ว ผู้คนที่ติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเริ่มหิวอย่างแท้จริง พวกเขาพยายามหาอะไรก็ได้ที่กินได้ พวกเขากินเปลือกต้นไม้ กินหญ้า กินใบไม้ กินรากไม้ บางคนขุดดินเพื่อหาหนอนมากิน บางคนจับหนูมากิน บางคนกินแม้กระทั่งดินเหนียว แต่สิ่งเหล่านี้ไม่พอ ผู้คนเริ่มตายจากความหิวโหย คนแรก คนที่สอง สิบคน ร้อยคน พันคน หมื่นคน ศพลอยอยู่ในน้ำทั่วไป และแล้วก็มีรายงานที่น่ากลัวเริ่มแพร่สะพัด ผู้คนเริ่มกินเนื้อคน ในตอนแรกมันเป็นแค่ข่าวลือ ไม่มีใครอยากเชื่อว่ามันเป็นความจริง แต่แล้วรายงานก็มามากขึ้น มีผู้คนเห็นด้วยตาตัวเอง มีรายงานว่ามีคนขุดศพมากิน มีคนฆ่าเด็กเพื่อกินเนื้อ มีคนขายเนื้อคนในตลาด ราคาเนื้อคนถูกกว่าเนื้อหมูด้วยซ้ำ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนานกิงที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่น้ำท่วมในเดือนกันยายน บันทึกไว้ว่า ผู้คนกินเนื้อคนกันอย่างเปิดเผย ไม่มีใครแอบทำ พวกเขาไม่ได้รู้สึกอาย พวกเขาแค่หิวมากเกินไป นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะเล่าได้ง่ายๆ แต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นจริง มันแสดงให้เห็นว่าความหิวโหยสามารถผลักดันคนให้ทำสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะทำได้ และนี่ยังไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด ปัญหาอีกอย่างที่ตามมาคือ โรคระบาด น้ำท่วมขังทำให้น้ำเน่าเสีย ศพลอยอยู่ในน้ำทั่วไป ผู้คนที่รอดชีวิตต้องดื่มน้ำเน่าเพราะไม่มีน้ำสะอาด โรคต่างๆเริ่มแพร่ระบาด โรคอหิวาตกโรค ไทฟอยด์ มาลาเรีย ไข้เลือดออก โรคเหล่านี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ผู้คนที่อ่อนแอจากความหิวโหย ต้านทานโรคไม่ได้ ในบางหมู่บ้าน ผู้คนตายจากโรคมากกว่าตายจากน้ำท่วมเสียอีก คนที่ยังแข็งแรงพอที่จะเดิน ต้องฝังศพคนที่ตายทุกวัน แต่ค่อยๆ แม้กระทั่งคนเหล่านี้ก็ไม่มีแรงที่จะฝังศพอีกต่อไป ศพถูกทิ้งไว้ตามทาง ตามบ้าน ตามวัด นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนานกิงเขียนไว้ว่า ทุกที่ที่เราไป เรามองเห็นแต่ศพ ศพลอยในน้ำ ศพนอนอยู่ข้างทาง ศพเรียงกันอยู่ในวัด กลิ่นเน่าทำให้เราแทบจะหายใจไม่ออก ผู้คนที่ยังรอดชีวิตอยู่เริ่มสิ้นหวัง พวกเขาไม่เห็นแสงสว่างข้างหน้า พวกเขาไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยหรือไม่ น้ำจะลดหรือเปล่า พวกเขาจะมีชีวิตรอดไปได้อีกกี่วัน บางคนเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง มีรายงานการฆ่าตัวตายเป็นจำนวนมาก พ่อแม่ฆ่าลูกแล้วฆ่าตัวตาย ครอบครัวทั้งครอบครัวกระโดดน้ำตายด้วยกัน พวกเขาไม่เห็นเหตุผลที่จะอดทนต่อไปอีก แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังก็มีความพยายามที่จะช่วยเหลือ องค์กรการกุศลจากต่างประเทศเริ่มเดินทางเข้าไปในพื้นที่ภัยพิบัติ สภากาชาดจีนพยายามส่งอาหารและยา คริสตจักรส่งมิชชันนารีเข้าไปช่วยเหลือ แต่ปัญหาคือพื้นที่กว้างใหญ่เกินไป ผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือมีมากเกินไป ความช่วยเหลือที่มีไม่เพียงพอ มหาวิทยาลัยนานกิงส่งทีมนักวิจัยและอาสาสมัครเข้าไปในพื้นที่ พวกเขาพยายามแจกอาหาร จัดตั้งค่ายพักพิง รักษาคนเจ็บป่วย แต่พวกเขาสามารถช่วยได้แค่ส่วนน้อย รัฐบาลก๊กมินตั๋งในที่สุดก็พยายามส่งความช่วยเหลือ แต่มันสายเกินไปและไม่เพียงพอ การคอร์รัปชันทำให้ความช่วยเหลือไม่ถึงมือผู้คนต้องการจริงๆ เจ้าหน้าที่บางคนขโมยอาหารและเสบียงไปขาย ผู้คนเริ่มโกรธรัฐบาล พวกเขารู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง พวกเขาเห็นว่ารัฐบาลใช้เงินไปกับสงคราม แต่ไม่มีเงินมาช่วยพวกเขา ความโกรธแค้นนี้จะกลายเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลก๊กมินตั๋งสูญเสียความนิยม และในที่สุดแพ้ให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อเดือนกันยายนมาถึง น้ำเริ่มลดลงช้าๆ ไม่ใช่เพราะฝนหยุดตก แต่เพราะน้ำค่อยๆซึมลงดินและไหลไปทางอื่น ผู้คนที่รอดชีวิตเริ่มกลับบ้าน แต่สิ่งที่พวกเขาพบคือความทำลายที่ไม่มีอะไรเหลือ บ้านของพวกเขาพังทลาย หลายบ้านถูกน้ำพัดไปหมด บางบ้านที่ยังเหลืออยู่ก็เน่าเสีย มีโคลนเต็มไปหมด นาข้าวถูกทำลายหมด พืชผลทุกอย่างตาย และที่แย่ที่สุดคือสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาหายไป ผู้คนนับล้านคนตาย บางครอบครัวสูญเสีย บางหมู่บ้านไม่มีใครเหลืออยู่เลย ผู้คนที่กลับมายืนดูบ้านที่พังทลาย นาที่ถูกทำลาย และครอบครัวที่สูญเสีย พวกเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่อย่างไร ในเดือนตุลาคมปัญหาใหม่เริ่มขึ้น ฤดูหนาวกำลังจะมาถึง ผู้คนไม่มีบ้านที่จะอยู่ ไม่มีอาหารเก็บไว้ พวกเขาจะผ่านฤดูหนาวได้อย่างไร ความตายยังคงดำเนินต่อไป ในฤดูหนาว ผู้คนตายจากความหนาว ตายจากความหิวโหย ตายจากโรคระบาด การตายไม่ได้หยุดแม้น้ำจะลดลงแล้ว น้ำท่วมใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ไม่ได้จบลงในเดือนเดียวหรือสองเดือน มันดำเนินต่อไปเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีเต็ม ผู้คนตายจากผลกระทบของน้ำท่วมตลอดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และเข้าไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นักวิจัยประมาณว่ามีผู้คนเสียชีวิตโดยตรงจากน้ำท่วมประมาณ แปดแสนห้าหมื่น คน แต่ถ้ารวมผู้คนที่ตายจากความหิวโหย โรคระบาด และผลกระทบอื่นๆ ตัวเลขจะสูงถึง สามล้านเจ็ดแสน คน บางคนประมาณว่าอาจสูงถึง สี่ ล้านคน นี่คือตัวเลขที่มากเหลือเกิน มันมากกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากสึนามิในมหาสมุทรอินเดียปี สองพันสี่ ถึง สิบห้า เท่า มากกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวใหญ่ส่วนใหญ่ที่เคยเกิดขึ้น แต่น่าแปลกที่คนส่วนใหญ่ในโลกไม่รู้จักเหตุการณ์นี้ ทำไม เหตุการณ์ที่หลายคนสงสัยก็คือ ทำไมน้ำท่วมจีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่เป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ถึงไม่ค่อยมีคนรู้จัก เหตุผลแรกคือตัวจีนเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด จีนกำลังอยู่ในช่วงวุ่นวาย ประเทศกำลังแตกแยก รัฐบาลกลางอ่อนแอ มีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นทั่วประเทศ การสื่อสารกับโลกภายนอกมีน้อย รัฐบาลก๊กมินตั๋งไม่ต้องการให้โลกรู้ว่าสถานการณ์แย่แค่ไหน พวกเขากลัวว่ามันจะทำให้รัฐบาลดูอ่อนแอ กลัวว่าจะเสียหน้า จึงพยายามปิดบังข้อมูล นักข่าวต่างชาติเข้าถึงพื้นที่ภัยพิบัติได้ยาก รายงานข่าวที่ออกไปส่วนใหญ่ไม่สมบูรณ์ โลกภายนอกไม่ทราบว่าสถานการณ์ร้ายแรงแค่ไหนจริงๆ เหตุผลที่สองคือช่วงเวลา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง โลกกำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ที่เรียกว่าความตกต่ำครั้งใหญ่ The Great Depression ประเทศต่างๆกำลังมีปัญหาของตัวเอง ไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นในจีน และหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด จีนก็เข้าสู่สงครามกับญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามด้วยสงครามโลกครั้งที่สอง และสงครามกลางเมืองที่จบลงด้วยชัยชนะของพรรคคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เหตุการณ์ต่างๆที่ตามมาทำให้น้ำท่วมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถูกลืม ถูกฝังอยู่ในประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คือการเข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น และเราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกได้อย่างไร น้ำท่วมจีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ไม่ได้เป็นแค่ภัยธรรมชาติล้วนๆ มันเป็นผลมาจากหลายปัจจัย ปัจจัยแรกคือธรรมชาติ ปีนั้นฝนตกหนักผิดปกติ พายุไซโคลนเข้าพัดถึง เจ็ด ลูกใน สอง เดือน นี่เป็นเรื่องที่คนควบคุมไม่ได้ แต่ปัจจัยที่สองคือการทำลายสิ่งแวดล้อม ในหลายศตวรรษที่ผ่านมา ชาวจีนตัดไม้ทำลายป่าบนภูเขาเพื่อเปิดพื้นที่เพาะปลูก เมื่อป่าหายไป ดินบนภูเขาถูกพัดพาไปตามน้ำ ทำให้แม่น้ำตื้นเขิน น้ำล้นตลิ่งง่ายขึ้น ปัจจัยที่สามคือการบำรุงรักษาที่ล้มเหลว คันกั้นน้ำที่ควรจะป้องกันน้ำท่วมไม่ได้รับการดูแลอย่างดี เพราะประเทศอยู่ในช่วงวุ่นวาย ไม่มีรัฐบาลที่แข็งแรงพอที่จะบังคับให้มีการบำรุงรักษา ปัจจัยที่สี่คือความยากจน ผู้คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำยากจนมาก พวกเขาไม่มีทรัพย์สินที่จะเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เมื่อน้ำท่วม พวกเขาไม่มีทางเลือก ไม่มีที่หนี ไม่มีเงินซื้ออาหาร ปัจจัยที่ห้าคือรัฐบาลที่อ่อนแอ เมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้น รัฐบาลที่แข็งแรงจะสามารถประสานงาน ส่งความช่วยเหลือ จัดหาอาหารและที่พักพิง แต่รัฐบาลจีนในขณะนั้นทำไม่ได้ พวกเขามีปัญหาของตัวเอง ไม่มีความสามารถหรือความตั้งใจที่จะช่วยประชาชน ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ภัยพิบัติที่อาจจะมีผู้เสียชีวิตหลักแสนคน กลายเป็นภัยพิบัติที่มีผู้เสียชีวิตหลักล้านคน
หลังจากน้ำท่วมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด มีความพยายามที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก รัฐบาลจีนในยุคต่อมาให้ความสำคัญกับการควบคุมแม่น้ำ พวกเขาสร้างเขื่อนขนาดใหญ่มากมาย รวมถึงเขื่อนสามผาที่แม่น้ำแยงซี ซึ่งเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขื่อนเหล่านี้ช่วยควบคุมน้ำท่วม ผลิตไฟฟ้า และช่วยในการคมนาคม แต่พวกมันก็มีปัญหาของมันเอง มันทำลายสิ่งแวดล้อม บังคับให้ผู้คนนับล้านคนต้องย้ายถิ่น และอาจสร้างความเสี่ยงใหม่ ถ้าเขื่อนเหล่านี้พังลง ภัยพิบัติที่จะตามมาอาจแย่กว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เสียอีก สำหรับประเทศไทย เราสามารถเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ประเทศไทยก็เคยประสบน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมครั้งนั้นทำความเสียหายมหาศาล แต่จำนวนผู้เสียชีวิตน้อยกว่า แปดร้อย คน เมื่อเทียบกับจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ความแตกต่างมหาศาล ทำไม เพราะประเทศไทยมีรัฐบาลที่ทำงานได้ มีระบบการช่วยเหลือภัยพิบัติ มีการอพยพผู้คนออกจากพื้นที่เสี่ยง มีการแจกอาหารและน้ำ และที่สำคัญ คนไทยไม่ยากจนจนถึงขั้นไม่มีอะไรกินเลย แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราปลอดภัย เราต้องเรียนรู้จากอดีต บทเรียนแรกคือการดูแลสิ่งแวดล้อม การตัดไม้ทำลายป่าบนภูเขาทำให้น้ำท่วมง่ายขึ้น เราต้องอนุรักษ์ป่าไม้ โดยเฉพาะป่าต้นน้ำ บทเรียนที่สองคือการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐาน คันกั้นน้ำ เขื่อน ระบบระบายน้ำ ทุกอย่างต้องได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่รอจนมันพัง บทเรียนที่สามคือการมีรัฐบาลที่แข็งแรง เมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้น รัฐบาลต้องสามารถประสานงาน ส่งความช่วยเหลือ และดูแลประชาชน รัฐบาลที่อ่อนแอหรือคอร์รัป จะทำให้ความเสียหายมากขึ้น บทเรียนที่สี่คือการเตรียมตัว เราต้องมีแผนรับมือภัยพิบัติ รู้ว่าเมื่อน้ำท่วมมา เราจะทำอะไร จะไปไหน จะหาอาหารได้จากที่ไหน บทเรียนที่ห้าคือความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในยามภัยพิบัติ คนต้องช่วยเหลือกัน สังคมที่แข็งแรงจะผ่านพ้นภัยพิบัติได้ดีกว่าสังคมที่แตกแยก วันนี้น้ำท่วมใหญ่ยังคงเกิดขึ้นทั่วโลก ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีน้ำท่วมใหญ่ในหลายประเทศ ผู้คนนับพันคนเสียชีวิต การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้ภัยพิบัติรุนแรงขึ้น ฝนตกหนักกว่าเดิม น้ำท่วมบ่อยขึ้น ถ้าเราไม่เตรียมตัว ภัยพิบัติเหมือนปี หนึ่งพันเ
1931 อาจเกิดขึ้นอีก น้ำท่วมจีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด สอนเราว่าภัยธรรมชาติอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เราควบคุมธรรมชาติไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัว สามารถลดความเสียหาย สามารถช่วยเหลือกัน และที่สำคัญที่สุด เราต้องจำเอาไว้ว่า มีผู้คนนับล้านคนเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น พวกเขาเป็นพ่อ แม่ ลูก พี่ น้อง คนธรรมดาที่แค่ต้องการมีชีวิตอยู่ แต่ความโชคร้ายและความล้มเหลวของมนุษย์ทำให้พวกเขาตาย เราไม่ควรให้เหตุการณ์นี้ถูกลืม เพราะถ้าเราลืมเราก็จะไม่ได้เรียนรู้ และถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ ประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอย น้ำท่วมจีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ แต่มันไม่ควรเป็นภัยพิบัติที่โลกลืม มันควรเป็นบทเรียนที่เราทุกคนจำไว้ เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เสื้อฮู้ดกันแดดรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่ต้องการปกป้องผิวจากแสงแดดแบบจัดเต็ม ด้วยคุณสมบัติ ยู พี เอฟ สองร้อย plus และสามารถป้องกัน ยู วี ได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้มั่นใจได้ว่าผิวจะไม่ถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี อย่างแน่นอน ตัวเนื้อผ้าเป็นไอซ์ซิลค์ทำให้สัมผัสแล้วรู้สึกเย็นสบาย ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม และมีรูระบายอากาศมากถึง หนึ่งหมื่น รู ช่วยให้ไม่รู้สึกร้อนหรืออับชื้น แม้ในวันที่อากาศอบอ้าว ด้วยราคาที่จับต้องได้ และมีไซส์ให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่ M ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล ทำให้เป็นเสื้อฮู้ดกันแดดที่คุ้มค่า และเหมาะกับทุกคนที่ต้องออกแดดบ่อยๆ ครับ